ร้องให้ผมฟังผมก็โอเคละ
แล้วคุณลืมเนื้อบ้างปะ
ไม่ค่อยได้ลืมครับ อยู่ตลอด
คุณชอบเนื้อเหรอ
ไม่ชอบไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นครับ
หมายถึงเนื้อเพลง
ใช่ใช่ ไม่ค่อยได้ลืมเท่าไหร่
อ๋อ โอเคครับ
ครับผม
คุณหมายถึงเนื้ออะไรเนี่ย
เนื้อเพลงไงครับ
อ๋อโอเคครับ
มาก่อน7 โมงรีใช่ป่ะเดี๋ยวไป training อ่ะพรุ่งนี้คุณต้อง6 โมงอาจจะไหว มาเดี๋ยวผมไป train ให้
เทรนไหน training ในเมืองเหรอ
วอร์โซนไง1-1
แหมหลอกไปตบนะเนี่ย
ไม่ได้ไปตบไม่ได้หลอกไปตบก็คุณพรุ่งนี้คุณก็เล่นเล่น story คุณก็ต้อง ฝึกอยู่แล้วเปล่า
พริกใหม่ไปลองมาแล้วยังทำไม่ได้เลย
ที่ใหม่ <coughs> ที่ใหม่คืออะไรครับ
ที่คุณทำใส่ไง
ทำตอนไหนครับ
ไปให้ลูกสอนมา
ทำตอนไหน
ตอนเลย โหทุกตอนอะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
ครับมาไม่ได้เจน
ขำอะไร
ครับมาไม่ได้เจนไม่ได้ขำอะไรครับก็มาไม่ได้เจนไง
บ้ามั้ง
ครับผมมาไม่ได้เจน
ทุเรศ
เล่นอะไรวะ
ให้เธอจินตนาการเราอยู่ในวภาคาร จากงานเลี้ยงเต็นท์ดำมีแสงดาวแสงจันทร์คอยส่อง
สวัสดีครับ
เป็นพยานให้เราคืนนั้น แล้วอะไรต่อคะคุณ
น่าจะอยากจะบอกว่ารักมั้งรักมากที่สุดเลยใช่ไหม
และจะบอกอีกครั้งชัดๆอะ ว่ารักเพียงแต่เธอ
ก็ลองได้นี่
เพียงแค่เธอหันมาเอ้ยร้องไงวะ เรารักเหมือนกันหรือเปล่าอะ
ผมจำเนื้อไม่ค่อยได้นะเพลงเนี้ย
หมายถึงเนื้อเพลงไง
แต่จำทำนองได้
อ๋อเหมือนกันนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ดูดวงเลย
ดูดวงหน่อยไหมล่ะ
คุณถืออะไรอยู่ในมืออะ
ไม่ได้ถืออะไรนะปกติ
เราเห็นมันมีพ็อปติดมือคุณอยู่อะ ลองกดอีโมทแล้วกด
ไม่มีนะ
X ทีนึงได้ไหม
กดละ เดี๋ยวผมขอดูดวงแป๊บนึงนะ ตอนนี้
จะดูเหมือนกัน ขอให้ตู้มันบอกความจริงได้เหอะ ถ้ามีใครที่มันโกหก
โดยปกติ
หลอกลวงก็ขอให้บอกความจริง
ไพ่ใบนี้ ถ้าแปลกันในหลายๆทีจะแปลถึงการมีชู้การรักสามเศร้าการนอกใจการผิดศีลการโกหกหลอกลวงอันที่จริงที่แปลอย่างนี้เพราะไพ่มีความหมายถึงการลวงเอ้ยมีการหลงมัวเมา
คุณได้เลย
ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าจะไปหลงคนอื่นซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นไปได้ว่าเขามีสิ่งที่เขาหลงใหลมากกว่าคุณเช่นงานกีฬาเกมก็เป็นได้ โดยปกติไพ่ใบนี้ จะทำให้รักยั่งยืน ยาวนาน เพราะว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงการ ชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วก็ทำให้รักเรามั่นคงอยู่ยาวๆเอ้ยอยู่อย่างยาวนานโหเฟี้ยวจัด
หรอ ไม่น่าใช่นะ เมื่อกี้ที่เราอธิษฐานอะเราขอให้ไพ่อะ ไปออกที่คุณต่างหากแต่ไม่รู้ว่าได้อะไรไง
ก็เมื่อกี้ครับผมที่ผมบอกคุณแล้วแหละ
แต่เราอธิษฐานไปว่าถ้ามันแบบขอให้แบบเป็นความจริงใครที่มันโกหกหรืออะไรอย่างเงี้ย ขอให้มันบอกมาไพ่อะ ปะ ไพ่คุณดีเกินไปเปล่า
ไม่รู้เนี่ย ไปเบอร์สามคุณ
ได้ ขอกินข้าวก่อนคุณข้าวจะหมดอ่ะ
ได้ครับได้ครับเหมือนกันครับ
แล้วเพิ่งรู้ว่าลำโพงมันใช้ได้แล้ว วันนี้มันต้องใส่กอดิ
อ๋อคุณจะได้ใส่เกราะเหรอ
ไม่ก็คุณจะแบบใส่หรือไม่ใส่ล่ะ
แล้วแต่คุณใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ เราก็ตุยอยู่ดี เปลี่ยนของในช่องก่อน